สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกชาวเครื่องเสียง พี่น้องที่กำลังติดตามรับชมนะครับการรีวิวสินค้า จากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็อีกหลายๆช่องทางนะครับผมที่เราได้ทำการอัปเดตสินค้า ให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเลย ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ Facebook พิมพ์เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับส่วนทางเพจที่ท่านกำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผมเป็นเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ช่องทางการติดต่อช่องทางการสั่งซื้อสินค้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับแอดไลน์ก็เหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแอดไลน์เพียงแค่ท่านเข้าไปในไลน์แล้วก็ค้นหาด้วยเบอร์โทร นะครับแล้วก็พิมพ์เบอร์โทรลงไปเลยศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ อ่า อ่ะวันนี้นะครับผมก็เจอกันนะครับช่วงสายๆหน่อยของวันที่หก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับวันนี้มีทั้งสินค้ามือหนึ่งแล้วก็สินค้ามือสอง นะครับสนใจตัวไหนแคปรูปภาพ นะครับแคปรูปภาพทักเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะโทรสอบถามสายตรงเลยก็ได้ นะครับเร็วดีนะครับอ้าวเริ่มจากสินค้าชิ้นที่หนึ่งกันเลยนะครับเป็นสินค้าขายดี นะครับสินค้าขายดีตัวนี้นะครับปกติจะอยู่ที่ราคา สี่พันสี่ร้อย ห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้เป็น power mixer รุ่น หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ นะครับตัวนี้ขับดอกลำโพง สิบห้า นิ้ว นะครับชนิดละสองดอก นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่ง นะครับด้านหลังก็ประมาณนี้เลย นะครับสามารถทำเป็น mix ใบได้นะครับหรือว่าจะสามารถใช้เป็น power mix นะครับงานประชุมงานสัมมนานะครับอะไรต่างๆได้หมด นะครับจัดชุดเซตคาราโอเกะเล็กๆนะครับร้องเพลงกับครอบครัวได้เลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบเลยนะครับมีทั้งหมดแปดช่องไมค์ด้วยกัน นะครับแล้วก็มีบลูทูธนะครับมีบลูทูธมี ยู เอส บี นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์แท้นะครับเก้าสิบเก้าเบอร์ นะครับเลือกใช้ได้เลยนะครับเอฟเฟกต์แท้เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะครับราคาโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับราคายังอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ปลายทางจะบวกเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับอ่ะขยับมาที่ power amp นะครับผมพา พาดอนนะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้ามือหนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแกะไส้ในก่อนนะครับฝุ่นจะจับนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ถือว่าขายดีนะครับเป็นสินค้า ราคาย่อมเยานะครับที่พี่น้องสมาชิกที่เล่นเครื่องเสียงใหม่นะครับสามารถจับต้องได้เลยตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมาพร้อมกับคาปา สิบสอง ลูก นะครับคาปามาตรฐาน สิบสอง ลูกนะครับ ที อาร์ แบบนี้นะครับแบบแน่นๆกันเลยทีเดียว Class H นะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับตัวนี้วัตต์ก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์อยู่ที่ สี่โอห์มนะครับประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับคาดเคลื่อนยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกนะครับเล่นได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะไปกันแบบจวดๆพี่น้องนะครับอ่ะ Speakon นะครับ Speakon นะครับตัวนี้นะครับงานดี นะครับตัวละสี่สิบบาทนะครับ Speakon งานดีตัวละสี่สิบบาทนะครับส่วนแจ็คสายสัญญาณต่างๆไอ้พวกสายสัญญาณเอ่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับมีจำหน่ายด้วยพี่น้องเด้อนะครับมีจำหน่ายตัวละสามสิบห้าบาท นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันได้นะครับมาขยับมาที่ ไมลอยนะครับ ตัวนี้เป็นไมลอย ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี รุ่นหกเสานะครับสัญญาณดีขึ้นใหม่ปรับเปลี่ยนจูนขึ้นได้นะจ๊ะ นี่ครับ ปรับเปลี่ยนจูนขึ้นได้ นะครับตัวนี้สินค้ามือหนึ่งราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท นะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมส่งนะพี่น้องเด้อนะครับค่าส่งประมาณแปดสิบบาทนี่แหละ นะครับท่านไหนสนใจนะครับอยากจะได้ไมลอยนะครับใช้ออกงานนะครับรับงานนะครับงานระดับมืออาชีพได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ ขยับมาที่ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้งานดีเลย นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับสายไฟเส้นใหญ่นะครับคุณภาพมาตรฐานเลยตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เก้าสิบ บาทนะครับรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอน นะครับ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่เห็นรูปภาพนะครับสามารถเข้าไปดูในเพจ หรือเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับแล้วก็เพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งเด้อนะครับคอร์สสามทางเล่นสองทางได้นะครับเป็นคอร์ส ดี บี เอ็กซ์ นะครับคอร์ส ดี บี เอ็กซ์ สินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับเสียงดีนะครับราคาถูกคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเสียงดีเกินราคาแน่นอนตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นคอร์สสามทางสอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล ต่อแต่สามารถต่อเล่นสองทางได้นะครับ อี คิว ดี บี เอ็กซ์ มีนะครับสอง สอง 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 สาม หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นสไลด์ยาวสองชั้นเลยนะครับมือหนึ่ง สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ อี คิว นะครับมิกเซอร์นะครับ Yamaha นะครับงานก๊อปเกรด A ตัวนี้แต่เอฟเฟกต์แท้นะครับผมนะครับงานก๊อปเกรด A เอฟเฟกต์แท้นะครับ เอ็ม จี สิบสอง นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับมีนะครับท่านไหนสนใจตัวไหนก็สอบถามกันได้เลยนะครับฟังไม่ทันยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นะครับมานะครับทีนี้จะเป็นในส่วนของ power amp นะครับ power amp มีอะไรบ้างวันนี้นะครับเอาแนะนำเลยนะครับตัวที่หนึ่งนะครับเป็น power amp K-Tech นะครับรุ่น พี เอ ห้าร้อย นะครับตัวนี้สภาพสวยมาก นะครับสภาพสวยมากสิบห้านิ้วข้างละสองดอกเล่นได้นะครับกลางแหลมนะครับเบสไม่แนะนำนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับกลางแหลมเด้อนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผมปลายทางมีบวกเพิ่ม นะครับปลายทางมีบวกเพิ่มสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะจ๊ะนะครับตัวที่สองเป็น K-Tech เหมือนกันนะครับจะเป็น K-Tech รุ่น พี เอ เจ็ดร้อย นะครับตัวนี้ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกนะครับเพราะสเปคก็จะแรงขึ้นราคา ตัว พี เอ เจ็ดร้อย จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทตัวบน สี่พันเก้าร้อย ตัวล่าง ห้าพันเก้าร้อย นะครับอ่ะสนใจตัวไหนสอบถามได้นะครับ เอ เจ พระเอกตัวจริงนะครับตัวนี้เลยนะครับคนหากันเยอะนะครับพี่น้องนี่รอบนี้มาทั้งหมดสี่ตัว นะครับไส้ในเดิมๆนะครับผมสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกเล่นได้นะครับคานเฮสหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับขับเบสได้ ขับกลางแหลมได้ นะครับใครใช้อยู่จะรู้ดีถึงคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องน้ำเสียงนะครับคุณภาพ การใช้งานมาตรฐานนะครับตัวนี้นะครับรับงานได้แบบ ได้ทุกรูปแบบนะครับสดอิเล็กโทรนได้หมดเลยนะครับมานะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับแท่นละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับส่งบวกแท่นละสองร้อยห้าสิบ บาททั่วไทยเด้อ นะครับส่งบวกแท่นละสองร้อยห้าสิบ บาททั่วไทยนะครับ อ่ะขยับมาที่ Sound Standard เอ็ม เอ สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้รุ่นใหญ่เลยนะครับข้างละสามสบายๆดูหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงรุ่นใหญ่นะครับคาปา สิบสอง ลูกนะครับอัดแน่นด้วยทรานซิสเตอร์นี่ครับเต็มๆเลยพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ นะครับสิบแปดข้างละสองถึงสามดอกเล่นได้นะครับสภาพก็ถือว่าพองามนะครับไม่ได้ใหม่กริบนะพี่น้องนะ นะครับพอดูได้นะครับตรงไหนที่ไม่สวยแล้วก็จะเก็บสีให้นะครับตัวนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าของใหม่พี่น้องเข้าไปดูได้เลยตัวนี้ สองหมื่น up นะครับมือสองอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท นะครับใครสนใจมองหา power amp ขับเบสขับกลางแหลมอยู่นะครับนี่คุ้มๆเลยนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท นะครับอ่าขยับมาที่ตัวล่างนะครับตัวนี้พี่น้องก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ Craft Audio นะครับรุ่น พี วี สิบสาม นะครับตัวนี้ก็แรงเหมือนกัน สิบแปด นิ้วข้างละสามดอกเล่นได้เลย นะครับตัวนี้นะครับสภาพพองามนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจติดต่อกันได้เด้อนะครับครับ Audio นะครับคุณภาพเรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกแอมตระกูลพวกนี้ นะครับอ่าไม่ต้องกลัวจะไม่อิ่มนะครับถ้าจะขับแค่ข้างละสองในสิบแปดบอกเลยว่าอิ่มๆแน่นอน นะครับอ้าวของใหม่มือหนึ่งสินค้าขายดีครับผมเหลือสี่ตัวเท่านั้นนะครับ Sound Standard ซี เอ ยี่สิบ นะครับของใหม่มือหนึ่งดูพี่น้องนะครับ งานดีงานเนียบงานแน่นนะครับ Class H นะครับ หม้อแปลงเทอร์ลอยสินค้ามือหนึ่งราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนี่นะครับโอ้พี่น้องครับคุ้มค่ามากเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สิบแปด นิ้วข้างละสองข้างละสามดอกเล่นได้เลยนะครับ ดูครับรอบก่อนจะไม่มีหูพี่น้องครับรอบนี้มีหูมาให้ <laughs> นะครับรอบนี้มีหูมาให้นะครับสวยๆเลยพี่น้องนี่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับอ่ะท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะจ๊ะเบอร์โทรเดี๋ยวติดให้หน้าปกคลิปนะครับมาขยับมาที่ชั้นนี้นะครับพี่น้องนี่ คอสนะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ สองสามสี่ เอ็กซ์ เอส นะครับตัวนี้เป็นคอสมหาจักรแท้นะครับ คอสมหาจักรแท้สภาพสวยนะครับราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคา สี่พันห้าร้อย บาทเด้อนะครับ อี คิว นะครับ อี คิว หกร้อย บาทนะครับ อี คิว Modify อี คิว Modify เอ้ยไม่ใช่สิ อี คิว Modify เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่ นะครับ งานดีครับ Modify ครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสิบห้านิ้วข้างละสองดอกสบายๆนะครับ หกพันห้าร้อย บาท เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ด นะครับเป็น switching น้ำหนักเบานะครับกำลังถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับสิบแปดนิ้วโครงปั๊มก็ขับได้นะครับ ข้างละสองดอกขับได้เหมือนกันนะครับทาดาโปรแปดนะครับนี่สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้นะครับ หกพันเก้าร้อย บาทส่งบวกสองร้อยห้าสิบ บาททั่วไทยนะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกเล่นได้นะครับสบายๆแน่นๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยู อาร์ อี ยู สองสี่ศูนย์ Pro Eurotech นะครับสิบสองนิ้วข้างละสองดอกสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับเป็นรุ่นเล็กนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ Fire and Fire วี เอส Mark ทู นะครับ สองพันห้าร้อย Mark ทู โอ้นะครับ ไล่กาจ่าเลยพี่น้องบ่ค่อยได้เซ็ตฝุ่น <laughs> นะครับราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทตัวนี้นะครับแน่นๆได้พี่น้องนี่นะครับดูพูดเลียวเออ แง่เบิ้งหน่อยๆ หกพันเก้าร้อย บาทนะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้นะครับผู้ใดสนใจสอบถามได้สิบแปดนิ้วคันละสองดอกโค้งปั๊มเล่นได้สบายนะครับโอ้นะครับ เอส เก้าร้อย ปกติตัวนี้สวยมากเลยพี่น้องนะครับใครยังไม่เห็นรูปภาพเต็มๆเข้าไปดูในเพจได้นะครับเข้าไปดูในเพจได้ตัวนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสวยมากนะครับอ่าสิบห้านิ้วข้างละสองถึงสามดอกเล่นได้สบายๆครับตระกูลนี้ นะครับอึดทนน้ำเสียงดีนะครับ เอส หนึ่งพันสองร้อย โอ้มีแต่ฝุ่นพี่น้องเป็นได เอส หนึ่งพันสองร้อย สิบแปดข้างละสองนะครับผมเดิมๆนะครับตัวนี้สภาพพองามนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่ะสนใจสอบถามได้นะครับจะไปเร็วกันนิดหนึ่งพี่น้องนะครับอ้าวตู้ลำโพง พี เอส นะครับตู้ลำโพง พี เอส สิบสอง นิ้วนะครับอุปกรณ์ตามรูปนะครับสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับมีเบ้าเสียบนะครับมีเพจหลังมีตีนยางรองให้ด้วย นะครับนี่นะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับอย่าถามนะครับว่าพร้อมดอกไหมพี่น้องนะครับราคานี้ไม่พร้อมดอกแน่นอนนะครับราคานี้เป็นตู้เปล่า นะครับส่งบวกใบละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาททั่วไทยนะครับส่งบวกใบละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาททั่วไทยนะครับรับเองลดได้เล็กน้อยนะครับพี่น้อง รับเองลดรับได้เอ่อลดได้นิดน้อยนิดน้อยนิดหน่อย <laughs> ตู้สิบห้านิ้วนะครับ บี พัน ตู้ sub bass สิบห้านิ้ว บี พัน นะครับตัวนี้ใบละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท นะครับไม้อัดแท้นะครับเกือบยี่สิบมิลนะครับสิบเก้ามิลนี่แหละพี่น้องนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ บี พัน สิบห้านิ้วขนาดสี่สิบสี่คูณหกสิบคูณหกสิบนะครับอ่ะใบละ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบ บาทนะครับค่าส่งใบละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาททั่วไทยเด้อนะครับท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมฟังไม่ทันนะครับแคปรูปไว้แล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้นะครับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องสมาชิกเราไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตหรือว่าเราจะรีวิวให้ชมแต่ละตัวอีกทีหนึ่งเนาะนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ